สวัสดีครับ ครอบจักรวาลกีฬาวันนี้ครับจะมาสรุปดราม่ากรณีอุสมานเดมเบเล่และอ็องตวน กรีซมันน์สองกองหน้าของบาร์เซโลนากระทำการสุ่มเสี่ยงเหยียดชาวเอเชียนะครับ เรื่องนี้ครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับเดลิเมลสื่อดังอังกฤษที่เป็นจอมขุดจอมเล่นข่าวลึกๆอยู่แล้วครับได้มีการรายงานว่ามีคลิปวิดีโอหลุดครับที่อัดไว้โดยเดมเบเล่ระหว่างที่ตัวเขาและเพื่อนๆร่วมทีมบาร์เซโลนาเดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงปี 2019 นะครับ จังหวะในคลิปนั้นครับพนักงานโรงแรมได้เข้ามาช่วยกันแก้ไขทีวีในห้องพักที่ภายในห้องครับมีอ็องตวน กรีซมันน์อยู่ด้วยนะครับ พร้อมทั้งมีเสียงในคลิปวิดีโอที่คาดว่าเป็นเสียงของเดมเบเล่พูดว่าพวกหน้าตาน่าเกลียดพวกนี้น่ะหรอที่จะทำให้นายเล่นเกมเปสได้ เขาพูดภาษาอะไรน่ะบ้านพวกแกเทคโนโลยีเจริญบ้างแล้วหรือยัง ขณะที่กรีซมันน์ในคลิปครับก็ได้แต่ยิ้ม พอวิดีโอดังกล่าวและข่าวนี้ถูกปล่อยออกมาครับก็เกิดเสียงวิจารณ์ขึ้นมากมายโดยเฉพาะในหมู่ชาวเอเชียและญี่ปุ่น มีทัวร์นะครับไปบุกที่โซเชียลมีเดียของทั้งคู่ด้วย จนดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสทั้งสองครับต้องออกมาขอโทษกับกรณีดังกล่าว โดยเดมเบเล่กล่าวว่าภาพนี้ถูกถ่ายในประเทศญี่ปุ่นและมันอาจจะถูกถ่ายที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้และผมอาจจะแสดงออกคล้ายๆกันแต่สิ่งที่ทำลงไปนั้นไม่ได้ตั้งใจที่จะพุ่งเป้าไปที่กลุ่มชนหรือกลุ่มคนใดๆแต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในรูปแบบหนึ่งที่ผมแสดงออกกับเพื่อนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องชาติพันธุ์ครับ เดมเบเล่ยังบอกด้วยว่าตั้งแต่มีภาพวิดีโอนี้ออกมาสู่สาธารณะผมก็รู้สึกได้ว่ามันอาจจะทำร้ายความรู้สึกของคนที่ปรากฏอยู่ในภาพดังนั้นผมอยากจะขอโทษพวกเขาด้วยความจริงใจอย่างสุดซึ้ง อันนี้ก็เป็นคำกล่าวของเดมเบเล่นะครับ ขณะที่กรีซมันน์ก็บอกในทวิตเตอร์ว่าเขาต่อต้านเรื่องการถูกปฏิบัติมาโดยตลอด แต่ว่า 2-3 วันมานี้มีผู้คนพยายามจะป้ายสีใส่ร้ายตนในสิ่งที่ตนไม่ได้เป็น ผมขอปฏิเสธในคำกล่าวหาดังกล่าวและผมรู้สึกเสียใจหากสิ่งที่ทำลงไปนั้นไปทำร้ายเพื่อนๆชาวญี่ปุ่นครับ นี่ก็เป็น2คำขอโทษ ของทั้งเดมเบเล่แล้วก็กรีซมันน์ครับแต่ว่าแค่คำขอโทษมันยังไม่จบครับ เรื่องมันบานปลายต่อไปครับเมื่อฮิโรชิมิกิทานิครับประธานและ CEO ของบริษัทราคูเต็นบริษัทอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นที่เป็นสปอนเซอร์ของทีมบาร์เซโลนาและเป็นสปอนเซอร์คาดอกมาตั้งแต่ปี 2017 นะครับ คือเรื่องมันเกิดที่ประเทศญี่ปุ่นทำให้บริษัทที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็เกิดมี action ขึ้นมานะครับ โดย CEO ของบริษัทราคูเต็นครับให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ารู้สึกเสียใจกับการแบ่งชนชั้นในสิ่งที่เดมเบเล่และกรีซมันน์ทำในวิดีโอเพราะได้ให้การสนับสนุนบาร์เซโลนาเพราะปรัชญาของสโมสร จึงได้ทำการทักท้วงอย่างเป็นทางการไปยังทีมเจ้าบุญทุ่มแล้ว จนทีมบาร์เซโลนาต้องออกแถลงการขอโทษครับ โดยระบุข้อความในแถลงการว่าขอโทษอย่างสุดซึ้งต่อชาวญี่ปุ่นและแฟนบอลชาวเอเชียรวมถึง partner ของสโมสรเกี่ยวกับวิดีโอที่เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียซึ่งนักเตะของสโมสร2คนแสดงให้เห็นถึงการขาดความรับผิดชอบต่อพนักงานที่โรงแรมซึ่งพฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่แนวทางของสโมสร จากนี้สโมสรขอให้คำมั่นว่าจะปรับปรุงและให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเชื้อชาติ การแบ่งชนชั้นและความหลากหลายให้มากขึ้น ที่บาร์เซโลนาไม่มีที่ว่างสำหรับการเหยียดเชื้อชาติ หรือการแบ่งชนชั้น และจะพยายามไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก สโมสรบาร์เซโลนายังแถลงต่อด้วยว่า ถึงแม้นักเตะทั้งคู่จะขอโทษต่อสาธารณชน และขอโทษต่อชาวญี่ปุ่นและ partner แล้ว แต่สโมสรจะขอสงวนสิทธิ์ในมาตรการการลงโทษเป็นการภายในอย่างเหมาะสมอีกด้วย สรุปว่าคลิปดังกล่าวครับอาจจะทำให้ทั้งกรีซมันน์และก็เดมเบเล่โดนลงโทษจากสโมสรครับ แต่ไม่ต้องรอการลงโทษครับที่มีการยกเลิกสัญญาไปแล้วก็คือโคนามิของญี่ปุ่นครับได้ประกาศยกเลิกสัญญาการเป็นทูตหรือว่า brand ambassador เกมไพ่ยูกิหรือว่ายูกิโอของกรีซมันน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งที่เพิ่งแต่งตั้งกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสเป็นทูตได้ไม่นานนี้เองนะครับ ส่วนเกม PES ครับหรือว่า Pro Evolution Soccer ที่เป็นของโคนามิก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีมาตรการอย่างไรต่อไปนะครับแต่ก็ได้ขอคำอธิบายไปยังสโมสรอีกครั้งหนึ่งแล้ว ซึ่งไม่แน่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับกรีซมันน์และเดมเบเล่นี้จะประจวบเหมาะพอดีในการปล่อยทั้งคู่ที่โชว์ฟอร์มไม่ออก ปล่อยออกไปจากทีมก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเริ่มขึ้นเลยก็เป็นได้ครับ และก่อนลากันไปครับผมขอแนะนำผลิตภัณฑ์ Meek and Mild ครับสเปรย์ทำความสะอาดและลดกลิ่นอับ ใช้ฉีดทำความสะอาดหน้ากากอนามัยเพื่อฆ่าเชื้อและลดกลิ่นอับ ให้กลิ่นหอมสะอาดสดชื่น ใช้ฉีดเสื้อผ้านะครับใช้ฉีดของใช้รอบๆตัวที่ซักยาก ใช้กำจัดกลิ่นเหงื่อในอุปกรณ์กีฬาที่ซักไม่ได้ รวมถึงฉีดของใช้สำหรับเด็กนะครับ 1 ขวดครับราคา 119 บาท ซื้อ 3 ขวด 300 บาทส่งฟรีนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 097 298 2459 หรือว่าที่ LINE หรือว่า Facebook Meek and Mild ครับ
สำหรับท่านที่ดูอยู่มาจนถึงตอนนี้ครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปวันนี้ผมขอบอกว่าขอบคุณและก็ขอสวัสดีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ